เรื่องคนกินคน ตอนที่สอง โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ
จนเจริญเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวมาได้ แต่บัดนี้ลูกสาวก็ทิ้งแม่ไปกับผู้ชายไม่อาลัยใยดีบุญคุณของแม่ที่เลี้ยงดูมาไม่เคยมีเหลือเลย เพียงนิดเดียวก็ไม่มีนั้นชื่อว่าพระธรรมตายแล้วแม้แต่ลูกที่แม่เลี้ยงมาเกิดมาจากท้องของแม่ยังไม่มีความรู้สึกถึงบุญคุณเอาอะไรมาเป็นธรรมะในโลกนี้พระธรรมนี้ตายแล้วข้าพเจ้าหวังพึ่งลูกชายหวังว่าเขาคงจะมีภรรยามาเลี้ยงดูแม่พอเขาไม่นานนักพี่สาวเขาจากไปเขาก็ไปเสพสุรายาเสพติดต่อมาก็ทิ้งแม่หนีหายไปกับเพื่อนไม่กลับมาอีกเลยข้าพเจ้าต้องสมสารทุกข์ยากหาอยู่หากินขอเขาขอทานเขากินไปบัดนี้ข้าพเจ้าพอจะมีอาหารจากงานนักษัตฤกษ์ขออาหารมาได้ข้าพเจ้าคิดว่าพระธรรมคงตายไปจากโลกนี้แล้วถ้าพระธรรมเป็นเครื่องหมายของสิ่งที่ดีที่งามน่าจะยังเหลือในใจของลูกไม่มากก็ควรจะมีเหลือน้อยควรจะจากไปก็ควรจะกลับมาเยี่ยมดูแม่บ้างนี้ไม่มีเลยเขาบูชาสิ่งอื่นมากกว่าแม่ข้าพเจ้าจึงขอทำอาหารนี้อุทิศส่วนกุศลให้แก่พระธรรมที่มันตายไปแล้วเทวดาตนนั้นก็เลยถามว่าป้ามั่นใจหรือว่าลูกไม่มีเยื่อใยผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าข้าพเจ้ามั่นใจเสียยิ่งกว่ามั่นเพราะเมื่อปีที่แล้วลูกข้าพเจ้าได้กลับมากับผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกสะใภ้ข้าพเจ้าก็หลงดีใจแต่ว่าเขาไม่มีลูกด้วยกันคนอินเดียเขาถือนะผู้ใดไม่มีลูกถือว่าบาปหนักตกนรกหลุมปุตตะเมื่อข้าพเจ้าเอาใจใส่ทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกชายหวังว่าเขาจะได้เลี้ยงดูแต่เขารักภรรยาเขามากภรรยาเขาบอกให้ลูกชายนี้ไล่แม่หนีถ้าไม่ไล่แม่หนีจากเรือนเขาจะหนีจากเขาบอกว่าแม่นี่เป็นกาลกินีอัปปีถึงจะมีท้องก็จะไม่สามารถมีลูกเขาบอกว่าแม่เนี่ยมีตัวกาลกินีกินลูกของเขาเขาเชื่อภรรยาของเขาได้ขับไล่ไสส่งข้าพเจ้าออกจากเรือนข้าพเจ้าจึงต้องตกเป็นคนขอทานเมื่อข้าพเจ้าออกจากเรือนไม่นานนักภรรยาเขาก็ตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกออกมา สมจริงที่เขาบอกว่าข้าพเจ้าเป็นกาลกินีซึ่งก็ไม่รู้เลยว่าเป็นหรือไม่เป็นไม่เคยเป็น แต่ทำไมเมื่อเขาไล่ข้าพเจ้าหนีแล้ว ภรรยาเขาจึงมีลูกได้ แสดงว่าคุณงามความดีที่ข้าพเจ้าทำกับลูกกับสะใภ้มันไม่มีคุณมีค่าทำนี้ตายแล้ว คนนั้นก็เลยถามว่าเขาเขาคลอดลูกมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้ชาย อย่าเลยป้า ธรรมะจะยังมีอยู่หรือจะตายไปก็ตามป้าสบายใจ ผมนี้แหละ จะจัดการกับลูก ของป้า กับหลานของป้า ว่าแล้วก็เลย ลุกขึ้นชี้มือใส่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ระเบิดเหมือนเสียงฟ้าผ่าตึ้มต้นไม้ก็โค่นลง แล้วก็ลุกเป็นไฟ ชายคนนี้บอกว่า ผมมีฤทธิ์มีเดชขนาดนี้พอจะฆ่าลูกชายลูกสาวท่านได้ไหม พอจะฆ่าหลานของท่านได้ไหมที่มันเนรคุณ สบายใจเถอะป้าอย่าโกรธอย่าน้อยใจผมจะไปฆ่ามันให้แหลกเป็นจุนให้มันไหม้เป็นเถ้าถ่านเหมือนต้นไม้ต้นนี้ ว่าแล้วก็ชี้ใส่ต้นไม้ ก็ขาดลงแล้วก็ลุกขึ้น ผู้หญิงคนนั้นนั่งคุกเข่าพนมมืออ่อนหมดทั้งตัวกราบลง ขอทีเถิดพระเจ้าประคุณถ้าจะอย่างไรก็ฆ่าแต่ลูกสะใภ้เธอเอาหลานไว้ให้เชยชม เอาลูกไว้ให้ข้าพเจ้าเถิดจะดี จะชั่ว ก็คือลูกของข้าพเจ้า จะดีจะชั่วก็คือลูก จะชั่วจะเสียก็คือเลือดอย่าเฉือนอย่าเชือดให้เขาตายไปเลยเอาไว้เถิด ถ้าจะฆ่าก็ฆ่าแต่เพียงลูกสะใภ้ขอหลานกับลูกชายเอาไว้เถิดขอเถิดว่าแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย คนนั้นก็บอกว่า ป้าเอ๋ย พระธรรมยังไม่ตาย ยังมีอยู่ในใจของป้า ที่เป็นแม่ของลูกยังไม่ใจจืดใจดำพอจะฆ่าลูกได้ แม้แต่หลานซึ่งเป็นลูกของลูกป้าก็ยังไม่มีกระจิตกระใจพอจะฆ่าได้ นั่นแหละธรรม ธรรมยังมีอยู่เมื่อใดแม่สามารถฆ่าลูกได้ พ่อฆ่าลูกได้เมื่อนั้นคือความตกต่ำที่สุดแห่งพระธรรม สังคมปัจจุบันนี้แม่ฆ่าลูกได้ ในคลินิกเถื่อน ร่ำรวยด้วยการเปิดคลินิกฆ่าลูก ผู้หญิงที่ไปสนุกสนานมีท้องมีครรภ์ไปจ้างหมอเขาฆ่า ฉีด น้ำเกลือเข้าไปในมดลูก เอาเกลือเข้าไปเอือบ เด็กอยู่ในท้องให้มันตาย พอตายแล้วก็มีเครื่องมือดูด ดูดออกมาถ้ามันตัวใหญ่ ก็สับเป็นชิ้นๆใส่เครื่องปั่นเมอร์มิลิกกดกรก มุนไอป่ายปานหลาบปะตองกาย แล้วก็เอาไปเทใส่หลุมส้วม ลักษณะเช่นนี้สัตว์เดรัจฉานธรรมดา แม้มันไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมเลย มันก็ ไม่สามารถจะฆ่าลูกมันได้ นกยูงที่มันร้องเป็นฝูงๆมันออกลูกมาออกไข่มาทีละสี่ฟองห้าฟอง มันต้องนอนกก ตากแดดตากฝนอยู่อย่างนั้น เป็นเดือนๆ กว่าลูกมันจะออกมาจากกระเปาะฟอง ออกมาแล้วมันต้องมาจิกมดจิกปลวกเลี้ยงแบ่งปัน ได้ตัวนี้ให้ตัวเล็กได้ตัวนี้ให้ตัวกลาง เลี้ยงจนลูกเจริญเติบโตทีละสี่ตัวห้าตัว มันยังไม่รู้จักธรรมะอะไร สิ่งที่เรียกว่าธรรมะได้สูญหายไปจากจิตใจมนุษย์มากขึ้น จึงมาถึงขั้นคนกินคน มาถึงตรงนี้บุคคลที่จะทวงดุลของสังคม ทวงดุลของโลกให้อยู่ในภาวะที่ สงบงามพอเป็นโลกที่ให้เรามีชีวิตอยู่ได้ สั่งสมบุญญาบารมีสัมภารธรรมนั้น อยู่ที่มือของ ครูบาอาจารย์ กับพระสงฆ์องค์เจ้าคือสมณะและพราหมณ์ เพราะเหตุนั้น วันนี้ท่านหัวหน้าการพาครูบาอาจารย์ มาอบรมคุณธรรมและจริยธรรมจึงเป็นสิ่งที่มีคุณมีค่ามากน่าอนุโมทนา ทีนี้พอจะพูดถึงการอบรม คุณธรรม จะต้องถามซะก่อนว่าคุณธรรมของครู คืออะไรมีอะไรบ้าง และจะอบรมคุณธรรมนี้ให้มันเกิด มีขึ้นมาได้ โดยวิธีใด คุณธรรมของครูคืออะไรคุณธรรมของครู มีอะไรบ้าง และจะอบรมให้มันเกิดให้มันมีให้มันดีให้มันงามขึ้นมา โดยวิธีใดอย่างไร เมื่อคุณธรรมเหล่านั้น สมบูรณ์และออกมาสำฤทธิ์ผล อยู่ในเนื้อในตัวมันจะกลายเป็น จริยธรรม คือความเป็นไปของชีวิต ของครูบาอาจารย์ โดยอัตโนมัติ มาทำความรู้จักกับ คุณธรรมของครูซะก่อนเบื้องต้น แล้วจึงค่อยพูดถึงการสร้างคุณธรรมนี้ขึ้นมา คุณธรรมของครูนี้บางที เราอาจจะ ลืมไปเลอะเลือนไปเพราะปัจจุบันนี้คำว่าครู ก็ไม่ไม่ค่อยจะได้เรียกกันไม่ค่อยจะพอใจเรียก เรามักจะเรียกกันว่าอาจารย์ อาจารย์ใหญ่ ครูใหญ่ ทำไมจึงมีคำว่าครูใหญ่ และทำไมจึงมีคำว่าอาจารย์ใหญ่อีกด้วย มันมันมันแตกต่างกันอย่างไร อาจารย์ใหญ่กับครูใหญ่นี่ใครใหญ่กว่ากัน ถ้าเรียกครูครูนั่นครูนี่ เพิ่นบ่จะขักบันไดได้ครูมือนี่ ถ้าเรียกว่าอาจารย์ยิ้มพอใจ แม้แต่พระ คันเอิ้นว่าครูบา เพิ่นบ่จะพอใจตัว คันว่าอาจารย์ เพิ่นจะขักเอาโลด แต่อย่าลืมคำว่าครูบานั้นสูงกว่าอาจารย์นะ แต่พระปัจจุบันนี้ถ้าไปเรียกว่าครูบาครูบาว่าซั่นบา เพิ่นบ่อยากพอใจ ครูบาเนี่ย มันมาจากคำว่าครุ ปาจารย์ รวมทั้งครูบาทั้งอาจารย์มารวมกัน ครู กับอาจารย์นี้มีหน้าที่จะแตกต่างกัน อาจารย์มาจากภาษาบาลีว่าอาจาระ อาจาระสัมปันโน ถึงพร้อมด้วย มารยาทการประพฤติ เพราะนั้นคำว่าอาจารย์นี่ก็แปลว่า ผู้นำทางการประพฤติ ประพฤติแบบใด กินเหล้าเก่งก็เรียกอาจารย์ได้ อาจารย์ขี้เหล้า อาจารย์พากินเหล้าเพิ่นนี่ สอนวิธีกินวิธีมวน สูบบุหรี่เก่งๆก็เป็นอาจารย์ได้ เพราะนั้นจะมีคำว่าเกจิ เกจิแปลว่าบางพวก ไม่ได้แปลว่าอย่างได้เกจินะ แต่เขาโอ้นิมนต์ท่านท่านบนท่านเป็นเกจิอาจารย์ เกจินั่นแปลว่าบางพวก ถ้าเกจิอาจารย์ก็แปลว่าอาจารย์บางพวก อาจารย์บางพวกผู้ฝึกมารยาทบางพวกเท่านั้นแยกกันเป็นเป็นแผนกเป็น section ไป เพราะนั้นอาจารย์ใหญ่ ทุกวันนี้เราพอใจจะเป็นอาจารย์ ไม่พอใจจะเป็นครู แต่ครูนี่มีความหมายยิ่งใหญ่มาก โลก บูชาคำว่าครูครูนี่มันจะคำว่าครุ หนักหน่วงผู้ที่โลกจะต้องตระหนักถึงคุณค่าอย่างหนักหน่วง คนสมัยโบราณเขาจะถามหาครู ถ้าเห็นผู้ใดดีงามผิดปกติคนเขาจะถามหาครูก่อน ยกตัวอย่างนะถ้าท่านอ่านพระไตรปิฎก เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆยังไม่เคยเทศให้ผู้ใดฟัง ตรัสรู้แล้วนั่งอยู่ใต้ต้นโพไปนั่งอยู่ใต้ต้นไทรไปนั่งอยู่ใต้ ต้นไม้เกตต้นมุจรินต้นไม้กระโดน ปนไปเวียนมาอยู่เจ็ดสัปดาห์ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าวันข้าวก็ยังไม่ได้กินเอิบอิ่มในวิมุตติสุขคิดหาคนที่ จะพูดกันรู้เรื่องจะสอน คนที่จะฟังต้องสงบ สถานที่ต้องสงบ ต้องมีพื้นฐานทางจิตที่จะเข้าใจเรื่องนี้เพราะมันทวนกระแสของกิเลส ภาษาบาลีว่าปฏิโสตคามีนิปปุนังคัมภีรังทุตสังอนุง สิ่งเหล่านี้จะ ทวนกระแสกิเลสเป็นเรื่องละเอียดเป็นเรื่องเห็นยาก เราจะไปสอนใคร นึกถึงปัญจวัคคีย์นู่น อยู่ที่เมืองกาสีเมืองพาราณสีแคว้นกาสี ห้าคนนั้นอยู่ในป่าอันสงบ ควรที่เขาจะรู้เรื่องสิ่งที่เราจะพูดท่านก็เดินไป สิบเอ็ดวัน ในขณะที่ท่านเดินไปนี้ มีคนหนึ่งน่าจะโชคดีที่สุดได้พบพระพุทธเจ้า ที่ตรัสรู้ใหม่ๆน่าจะได้ฟังธรรมก่อนเพื่อนได้ประโยชน์ คนนั้นเป็นนักบวชนอกศาสนาชื่อว่าอุปกาชีวก แกเดินสวนทางมา พอเห็นพระพุทธเจ้าเข้าเนี่ย สะดุดใจ ใครหนอเป็นครูท่านผู้นี้ สะดุดใจนี้ต้องนึกถึงครู ท่านผู้นี้เป็นศิษย์ใคร ใครเป็นครูของท่านผู้นี้ ผิวพรรณของท่านผู้นี้ผ่องใส ดูอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายของท่านระงับมาก เรายังไม่เคยเห็น อดไม่ได้ก็เลยถาม วิปัสสนานิโคเตอวุโสอินทริยานิ นี่ยังไม่ได้ครึ่งนะ คำถามคนอินเดียเนี่ยเขาพูดเก่ง ถามไม่ได้ถามคำเดียวถามยาวเป็นขบวนรถไฟเลย คนตอบก็เตรียมตัวตอบเป็นขบวน แปลว่าท่านผู้เจริญท่านผู้มีอายุ ผิวพรรณของท่านผ่องใสยิ่งนัก อินทรีย์ของท่านสงบยิ่งนัก ใครเป็นครูของท่าน ท่านชอบใจคำสั่งสอนของผู้ใด ท่านมาจากไหนท่านจะไปไหนเพื่ออะไร ถามยาว อาตมาเคยปกครองคนอินเดียเป็นพันๆคน สมัยยังเป็นเจ้าเป็นนายเขาอยู่ สร้างสนามบินสร้างเมืองต่างๆพระพุทธเจ้าท่านพูดออกมาคำหนึ่งที่เขาอัศจรรย์ นะเมอาจริโยอัตถิ นะเมครุอัตถิ ครูของเรามิได้มี อาจารย์ของเรามิได้มี นัตถิเมปฏิปุคโรคนที่จะยิ่งกว่าเรานี้ไม่มี สัพพาภิภูสภวิทูหมัสมิสัพเพสุธัมเมสุอนุปริตโตสพัญชโหตันหักขเยวิมุตโตสยังอภินเยยกมุตติเสยยังขออภัยยังไม่ได้ครึ่ง คำตอบเนี่ย เราเป็นผู้รู้สิ่งทั้งปวงเราเป็นผู้เห็นสิ่งทั้งปวง ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สามารถเข้ามาฉาบไร้สาบฉาบทาจิตใจของเราได้ เราทำอาสวะให้สิ้นเรารู้เองโดยชอบครูของเราไม่มีอาจารย์ของเราไม่ได้มีในโลกนี้ในเทวโลกพรหมโลกมารโลกคนที่จะเหมือนเราไม่มีจะยิ่งกว่าเราไม่มี เราจะไปที่นครกาสียังธรรมจักรให้เป็นไป พูดคำนี้ออกมาคำเดียวว่าไม่มีครูเนี่ย คนนี้แกสั่นหัว แกพูดออกมาเป็นภาษาบาลีว่าหุเวยาวุโส สั่นหัว แล้วก็เดินสวนทางไป ในคัมภีร์บอกว่าอุปกาชีวกไม่เชื่อ สั่นหัวแล้วก็เดินสวนทางไป แต่ความเป็นจริงน่าจะไม่เป็นเช่นนั้น อาตมาเคยปกครองชาวอินเดีย ถ้าเราบอกเราสอนถ้าเขายอมรับ เขาจะส่ายหน้าโอเค เพราะคนไทยแปลบอกว่าอุปกาชีวกส่ายหน้าสั่นหัวเนี่ย ไม่เชื่อ แต่ในคำพูดของหุเวยาวุโสน แปลเป็นภาษาลาวเฮาว่า เป็นเสียให้พอผู้เจริญ เป็นซะอีพอไงเป็นเบิดหันเจ้าเก่งหลาย คือสิเสืออยู่แต่ว่ามันรู้เสือโพด ถ้าเขาส่ายหน้าอย่างนี้แปลว่าเขายอมรับนะคนอินเดีย อาตมาสั่งลูกน้องนี่ถ้าเขาอย่างนี้ก็สบายใจ บอกว่าตรงนี้คุณทำเสร็จไหมสองชั่วโมง two hour you can make it finish or not ถ้าเขาบอกว่าโอเคโอเคโอเคแล้วก็สบายใจ สองชั่วโมงแล้วบอโตเนี่ย ถ้ามาว่าโอเคโอเคจังสิเลว ถ้ามันบอกว่า no จังสิลดระวังดีๆบาดนี่เขามันงก แสดงว่าบ่แล้ว เพราะนั้นเขาจะถามหาครู ครูนี้เป็นคำที่ยิ่งใหญ่มาก อะไรเป็นคุณธรรมของครูที่ทำให้ครูยิ่งใหญ่ ตรงนี้แหละ ฟังให้ดี ครูนี้จะต้องมีคุณธรรมอยู่ เจ็ดประการ ถ้าไม่มีคุณธรรมเหล่านี้ เป็นได้แต่อาจารย์ ยังเป็นครูไม่ได้ ในทางภาษาบาลีท่านเรียกว่าสิบ ปทายก เป็นเพียงแต่ผู้บอกศิลปะ ผู้ให้ศิลปะ ผู้ให้ความรู้แก่คนอื่นได้ แต่ยังไม่สามารถเป็นครู ทุกวันนี้เราสอนนักเรียน เจ็ดแปดชั่วโมงเนี่ยเราเป็นสิบปทายกถ้าสอนเพียงแต่ให้เขาจำให้เขารู้เพียงเท่านั้นแต่ถ้าสอนจนเขาประพฤติปฏิบัติอะไรตามพฤติกรรมเขาดีงามไปหมดจนเขาอยากเป็นเหมือนเรา ในสิ่งที่ดีงามที่เราเป็นอยู่นั้นเราจะเป็นครู ภาษาบาลีแยกนะ ครูนี้จริงๆท่านเรียกว่ากัลยาณมิตร กัลยาณมิตรนี่เป็นสิ่งที่มีค่ามาก อันดับหนึ่ง ที่มีอิทธิพลทำให้คนดี และทำให้คนชั่วถ้าทำให้คนชั่วไม่เรียกว่ากัลยาณมิตรเรียกว่าปาปะมิตร พระพุทธเจ้าท่านเรียกพระองค์ว่า เรา ได้เป็นกัลยาณมิตรแก่หมู่สัตว์ทั้งหลาย ผู้มีความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความแตกสลายความเศร้าหมองความพลัดพรากอันมีอยู่รอบด้าน เมื่อสัตว์เหล่านั้นได้เราตถาคตเป็นกัลยาณมิตร สัตว์เหล่านั้นก็พ้นจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เพราะเหตุนั้นภิกษุทั้งหลายเรายังมองไม่เห็น ธรรมะอันเป็นองค์ประกอบข้ออื่นใดสักข้อเดียว ที่จะทำให้ชีวิตนี้ดีงาม ยิ่งกว่าความเป็นผู้มีกัลยาณมิตร เพราะเหตุนั้นเธอจงแสวงหากัลยาณมิตรเถิด กัลยาณมิตรนี้แหละคือสิ่งที่เรียกว่าครู กัลยาณมิตรนั้นจะต้องมีคุณธรรมเรียกว่ากัลยาณมิตรธรรมเจ็ดประการ หรือบางทีก็เรียกว่าครุฐานิยธรรม ธรรมอันเป็นที่ตั้งของความเป็นครู จำไว้ให้ดีใครมีกระดาษมีปากกาจะช็อตโน้ตไว้บ้างก็ได้ หนึ่ง คุณธรรมของครูข้อแรก ปิโย น่ารัก เราน่ารักไหม ใครเห็นก็น่ารัก พระเห็นพระรักชาวบ้านเห็นชาวบ้านชอบเมื่อวานท่านผอ.บอกว่าแต่ก่อนเนี่ย ครูไปอยู่ไหน ไม่ได้ซื้อข้าวกินชาวบ้านอันนี้จริง แม้ตัวอาตมาเนี่ย อาตมาเรียนจบชั้นป สี่ ไม่รู้มันจบหรือไม่จบแหละแต่ได้สอบแต่ไม่เคยเห็นใบประกาศ ตั้งแต่เกิดมาเป็นคนนี่ไม่เคยมีใบประกาศนียบัตรรับรองวิทยาฐานะชั้นใด มัธยมอาตมาไม่เคยเรียนชั่วโมงเดียวก็ไม่เคยเรียน เพราะนั้นถ้าจะถามอาตมาว่าสอบได้ชั้นไหนจบไหน ถ้าบอกว่าป สี่ เขาจะไม่เชื่อ เพราะเขาเคยแต่โกหก เขาก็เลยเอาความรู้สึกของเขา มาเป็นเครื่องวัดว่าพริกขี้ตัวว่าซั่น นักธรรม อาตมาไม่ไม่ได้นักธรรมตรีก็ไม่ได้เพราะ มีแต่อ่านพระไตรปิฎกไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปสอบไปเรียนที่ไหนมาบวชตอนแก่แล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่งจะสิบสองพรรษา เพราะนั้นอาตมาเนี่ยเป็นอุปัชฌาย์เป็นอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสไม่ได้ทั้งนั้น เป็นได้แต่อาจารย์สมภพ จากไพสิปลดออกก็ปลดบ่ได้ นี่เป็นอะไรไม่ได้เพราะไม่มีวิทยาฐานะมันก็เลยดีอีกแนวหนึ่ง แต่อาตมามีครู อาจารย์คำฟองนารินรัก ยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวเดี๋ยวนี้แม้แต่กระดูก เอามาไว้ ธาตุอาจารย์พัง อาตมาไปขอทำบุญแจกข้าวหาทุกปี เอากระดูกมาไว้ที่นี่คิดถึงครูเหลือเกิน ที่มีความรู้ก็จำนำไล่อายปากเพิ่นบอกเพิ่นสอนดีอีหลี ไปโรงเรียนบ้านตาดครูอยู่บ้านแพทย์ไปสอนมีครูสองคน อาครูคำฟองกับครูวิชัยทอนหามแก้ว น้ำออกแกงเต็มทงนักเรียนสามสี่คนเกาะบ่าเกาะไหลข้ามน้ำไปโรงเรียน เวลากินข้าวพายติ๊บเขาไปมานั่งกินกับนักเรียน อาตมานี่ปึกกลัวมูเรื่องปึก ในอันดับหนึ่ง ครูเอามานั่งตัก จับเขียนหนังสือ จับมือเขียนกระดาน ยังจำได้เท่าเดี๋ยวนี้ กลิ่นแป้งของครู ครูมีเงินเดือนก็เลยซื้อแป้งทาแป้งกระป๋องละบาท อันเป็นเม็ดๆกระป๋องละบาทครูทาแป้งหน้านวล เราไม่เคยทาดอกแต่รู้ว่าพอได้นั่งในตักครูแล้วหอมแป้ง ทรงกระขาดดากบันในตามภาษาบ้านนอก เช็ดขี้มูกตุ้ยเสียเพียงขาดบันในน้ำกระโพก ครูไม่ได้รังเกียจเราเลยเอามานั่งในตักเขียนแต่เราก็กลัวครู อาตมาชอบดูหนังตะลุง เป็นคนชอบเจ้ากาบเจ้ากร หนังตะลุงในเบื้องได้เมื่อคืนยังแจ้ง แต่ถ้าเห็นใครใส่เสื้อขาวๆมาแล้วแลนหนีเด้ ครูมาแล้วมืออื่นจะถือตี เพราะนั้น ครูดีเหลือเกิน พ่อไปขอออกปสาม โอ้ยมันบ่ได้หยังละวะ เมื่อหอนเฮือนมันก็บ่อ่านจ้าเธอบ่เห็นมันได้หยังให้บอกหนังสือน้องมันก็บ่ได้ทอน้อง ให้มันออกซะ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายช่วยงาน ครูคำฟองเนี่ย เขาบอกว่าโอ้ยสงสารมันมันไม่ได้อะไรก็ให้มันเรียนแต่มันขยันว่าอย่างเงี้ย ให้มันจบป สี่ซะ ไงมาไปทำงานเมืองไทยคือไปภาคกลาง อ่านจดหมายทางบ้านได้เขียนจดหมายมาหาบ้านได้ก็ยังดี อดเอาปีหนึ่งลุงเอ้ย โอ้ยมันคือดนแทนอปีหนึ่งเนี่ย อาตมาก็อดทนเรียนปีหนึ่ง สอบไม่รู้มันได้หรือไม่ได้แล้วออกโลดละสอบแล้ว เท่าทุกวันนี้แต่บุญคุณของครูเนี่ยระลึกถึงไม่ขาดสาย เวลา หมักแตงสุก ข้าวโพดแก่ แม่พ่อหักใส่กระตากระบุงหาบไปให้ครู ได้อะไรดีๆครูขึ้นมาบนบ้านในพ่อแม่ดีใจ นั่นคือท่านมีคุณธรรมที่น่ารัก แท้เฮาเป็นอย่างไร ว่ามันขึ้นหน้าบ้านเขาอยากลงทางหลังบ้านมามายืมเงินกูสนอปัจจุบัน บัดได้แล้วพ่อปานได้เงินเฮียเพราะว่าไปถามน้ำได้รวยไปหน้าเรื่อยมาเป็นทาได้ไป เพราะนั้นสมัยก่อนนี่เป็นอย่างนั้น คุณธรรมของครูครุฐานิยธรรม ธรรมอันเป็นที่ตั้งลงของความเป็นครู หรือว่ากัลยาณมิตรธรรม ธรรมที่ทำให้บุคคลนั้นเป็นกัลยาณมิตรของมนุษย์ทั้งหลาย หนึ่ง ปิโย น่ารัก สบายใจ เมื่อได้อยู่ใกล้เมื่อได้เห็นอากัปกิริยาการพูดการจาการดำรงอยู่ดำเนินไปของชีวิตท่านผู้นี้ น่ารัก นี่ข้อที่หนึ่ง น่ารักเป็นคุณธรรมของครู สอง ครุ น่าเคารพ อบอุ่นใจ เมื่อได้อยู่ใกล้ สบายใจเมื่อมีปัญหาได้ปรึกษา เราเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษา ของคนทั้งหลายได้เป็นครูอยู่ตลอดเวลาในจิตใจ ข้อที่สองว่าครุน่าเคารพ คนทั้งหลายมองเห็นคุณค่าอย่างหนักหน่วงในใจ เขาอุ่นใจ เมื่อมีคนเช่นเราได้อยู่ใกล้ สบายใจเมื่อได้ปรึกษายามมีปัญหา นี่ข้อที่สอง ข้อที่สามภาวะนิโย น่าเจริญใจ แปลเป็นภาษาลาวว่าเป็นตาอ่อนซอน ข้าเจ้าเห็นข้าเจ้าอ่อนซ่อน โอ้ยมีลูกอยากให้เป็นคือครูเด้ มีลูกสาวอยากได้ลูกเขยคือจังครูเด้ บ่แม่นว่ามีลูกสาวก็อย่าสู่ได้จักเทื่อเด้อลูกเขยครู มีแต่หนี้มีแต่สิน ถ้าอย่างนี้เราไม่เป็นภาวะนิโยบุคคล มีจำนวนไม่น้อยเลยในบ้านแพทย์นี้ก็มี พ่อตามาบ่นทุกข์ทนใจ ลูกเขยครูพาชิบหายไววอด เล่นการพนันก่อเก่ง โต๊ดไฮโลลงคำละหาวก็บุงเงินเดือนออกใส่สองกักเท่านั้นเบิดตุบก็มี เป็นหนี้เป็นสินทั่วไปไปใส่มีแต่เจ้าหนี้มาทวงเงินเดือนออกสาบลาบ เป็นตะอ่อนซ่อนบ่อแนวนั้น น่าเจริญใจไหม นี่คุณธรรมของครูข้อที่สามภาวะนิโย เป็นตาอ่อนซอนสะอ่อนหลาย อยากให้ลูกเป็นเช่นนี้อยากได้ ตัวอย่างอย่างนี้อยากเป็นอย่างนี้อยากเรียนแบบเช่นนี้ อ่อนซ่อนเด้ อยากเป็นคือลาวเด้ ถ้าเป็นภาษาลาว อยากคือเป็นแนวนี้เด้อ่อนซ่อนเด้คันเป็นภาษาผู้ไทย นี้คือความเป็นคู่ ถ้าเราเป็นคนเป็นตะอ่อนซอนนั้นแสดงว่าท่านมีความเป็นครูแม้ไม่ได้สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ อาตมาเคยตั้งแต่เป็นหนุ่มนะ มีคนพูด แถวนี้เขาเป็นไทยอ ค่อยอยากเป็นคือเจ้าเด้ว่าซั่นอ่อนซอนเจ้าเด้ครับ จะเป็นเจ้าบ่ทุกข์บ่ยาก อาตมาเป็นคนไม่ค่อยทุกข์ ไม่มีเงินสักบาทก็ไม่ทุกข์ แต่ถ้าทำคุณงามความดีนี่ไม่เคยเบื่อหน่าย คิดว่าไม่อายใครในเรื่องการเสียสละ สร้างวัดนี่ก็สร้างมาเองด้วยมือ เงินเดือนของตนเองมากๆนี่ เชื่อไหมอาตมาเคยติดคุก ท่านเคยติดหรือยัง นี่เคยติดคุกหกครั้ง